ครับผมสวัสดียามเช้านะครับ มาเบิ่งแม่สาวสายย่อนะครับ อายุ2 ปีกว่าแล้วครับผมพร้อมผสมนะครับ สูง1 เมตร 10 เซนครับผม พร้อมผสมแล้วล่ะครับ เป็นสัตว์แล้วครับผม เป็นสัตว์แล้ว เธอหนึ่งแล้วเพิ่นว่า ไปหาไปผสม พอแค่นะครับ นี่ครับ ราคาเบาๆครับผม เปิดไว้ 17,500 บาทนะครับ สามารถต่อรองได้อีกครับผม แล้วก็มีบริการส่งน้ำเด้อครับผม ถ้าบ่ไกล ส่งฟรีครับผม100 กิโลส่งฟรีครับ เบอร์โทรศัพท์ 0644453544 นะครับ ควายอยู่อำเภอเหล่าเสือโก้กจังหวัดอุบลครับผม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับผม ซื้อมือนี้แถมน้ำเสื้อเจ้าขุนแผนควายแคระเผือกไป3หลอดนะครับให้ซื้อมือนี้ครับผม แถมน้ำเสื้อไปให้ผสมน้ำครับผม นะครับ แข้งขาใหญ่ๆหน้าตางาม เชื่องเชื่องครับผมสาวน้อยพร้อมผสมนะครับ สูงเมตร 10 เซนนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม